สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่คลิปแบบ Random กับแม่หมอ Toeyly นะคะ มาวันนี้นะคะหัวข้อของเราก็คือเขานะคะกำลังเล่นกับความรู้สึกของคุณอยู่หรือเปล่า หรือว่าเขาเนี่ยนะคะจริงจังกับคุณมาไปเช็คกันซิถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย แม่หมอขอ5ใบจ้ะ คนคนนี้เขากำลังเล่นกับความรู้สึกของคุณอยู่หรือเปล่าคะเขาจริงจังหรือเปล่า มาใบแรกคืออะไร The Empress นะคะ5ดาบ7ดาบนะคะแล้วก็ Judgment ใต้สำรับนะคะเป็น The Moon แม่หมอมีความรู้สึกว่าเหมือนเขาอยากเอาชนะคุณน่ะไม่ได้มองว่าคุณไม่ได้เข้ามาเล่น ยังไงดี จะเรียกว่าเล่นกับความรู้สึกได้ไหมแม่หมอมีความรู้สึกว่าตัวคุณนะคะอาจจะมีการหยิ่งๆใส่เขา ในบางคนอาจจะแบบว่ามีการทำเป็นเมินเขาอะไรอย่างเงี้ยทำเป็นเมินทำเป็นแบบว่าเหมือนเล่นตัวอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเล่นตัวเหมือนกับแบบว่าไม่สนฉันไม่สนเธออะไรอย่างเงี้ยแล้วคือต้องบอกเลยว่าคนคนนี้โดยปกติแล้วนะคะโดยพื้นฐานนิสัยของเขาเนี่ยนะเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบว่ากระล่อนเนาะกระล่อนแล้วก็เป็นคนที่เหมือนผอบแผบเชื่ออะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมีเล่ห์มีเหลี่ยมอะไรอย่างงี้นะคนคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าไม่ค่อยน่าคบคนหนึ่งเลยอะไรเงี้ยแล้วบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกอย่างนั้นด้วยก็เลยทำให้คุณเหมือนไม่ชอบเขาแต่ทีเนี้ยด้วยความที่ว่าเขาทำจริงจังอะเหมือนกับแบบว่าเข้าหาคุณแบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยนะคุณก็เลยเหมือนเกิดคำถามใช่ไหมล่ะว่าเขาเนี่ยกำลังเล่นกับความรู้สึกของคุณอยู่หรือเปล่าหรือเขาจริงจังแม่หมอว่าเขาเข้ามาจริงจังเพื่อที่อยากที่จะเอาชนะคุณนั่นเองค่ะสำหรับคนคนนี้ต้องบอกเลยเขาต้องการแค่จะเอาชนะคุณนะคะ เมื่อวันหนึ่งที่เหมือนกับแบบว่าคุณให้ใจเขาแล้วอะคุณเปิดใจให้เขา วันนั้นน่ะมีความเป็นไปได้สูงว่าเขาอาจจะทำให้คุณเสียใจนะอันนี้ต้องบอกเลยนะต้องพูดกันตรงๆกันแบบนี้เลยแบบไม่ต้องอ้อมค้อมอะไรเลยนั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกถามว่าเขาเล่นกับความรู้สึกของคุณอยู่ไหมมันจะเรียกว่าเล่นได้ไหมอะมันก็อาจจะไม่ได้เล่นแต่มันเป็นในเชิงที่เหมือนก็อยากเอาชนะคุณอะไรแบบนี้มากกว่าค่ะ อ่ะและเนี่ยก็คือคำตอบของพวกคุณนะคะชาว Random นี้อ่ะความจริงของใครนะคะเป็นยังไงนะสามารถคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังใต้คลิปได้นะจ๊ะวันนี้ก็เป็นหัวข้อที่เหมือนกับแบบว่าพอเปิดออกมาก็ toxic นิดนึงอะไรอย่างนี้นะอ่ะก็ไม่เป็นไรแล้วกันนะคะแม่หมอขอให้ทุกๆคนพบเจอกับความรักดีๆที่เป็นของเราแล้วกันนะคะแล้วก็อยากให้มีสติในความรักให้มากๆนะจ๊ะอย่าด่วนสรุปหรือหุนหันพลันแล่นนะจ๊ะการจะมีความรักต้องดูนานๆนะกว่าที่เราจะเจอกับคนที่ใช่จริงๆนะคะนะโอเคใครอยากดูดวงส่วนตัวนะจ๊ะทักมาแล้วกันหลังไมค์เนาะตามช่องทางที่แม่หมอขึ้นไว้ให้นะคะวันนี้ก็เท่านี้แหละแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าจ้าบ๊ายบาย